ปฏิจจสมุปบาทมี28นะ เอาลำโพงหันมาทางข้างๆหันมาเอียงๆมาทาง ไปทางนู้น ก็ไม่ได้ยินแหละ <laughs> ไม่โดนอาจารย์ อาจารย์ก็สอนไม่ได้เรียงอะไรมากนะ อะไรตัว นิเทศไหนที่นับสงเคราะห์ได้เหมือนกันอาจารย์ก็จะจับไปรวมกัน จะเร็วเพราะฉะนั้นจะเร็ว อันนี้กระดานนี้ จบอภันตระมาติกานะ ขึ้นพาหิระมาให้8นิเทศนะ เพราะฉะนั้นวันอังคาร ช่วงท้ายๆน่าจะขึ้นในยะสอง ก็เลยให้วันครึ่งในยะสอง อวิชชา ตอนนี้ต้องไล่องค์ธรรมอย่างเดียวค่ะองค์ธรรมต้องแม่นนะใครที่ยังไม่ท่ององค์ธรรมไปท่อง อวิชชาองค์ธรรมได้แก่ โมหะเจตสิกที่ในอสรจิต12สังขารกับกรรมภวะ องค์ธรรมเดียวกันค่ะคือ เจตนา เจตสิก ที่ในอกุศลจิต12โลกิยะกุศลจิต17นะ อวิชชาสังขารกรรมภวะ อวิชชาองค์ธรรมคือโมหะเจตสิกเอาโมหะเจตสิกดวงเดียวนะไปนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ สังขารกับกรรมภวะก็เอาเจตนาดวงเดียว ที่ในไม่คิด การนับสงเคราะห์ที่ในไม่คิดนะเอาองค์ธรรมเจตนาตัวเดียวนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งโมหะเจตสิกและเจตนาเจตสิกเป็นขันธ์อะไรอะ โมหะเจตสิกกับเจตนาเจตสิกเป็นขันธ์อะไรอะ เป็นสังขารขันธ์ก็ได้ขันธ์ หนึ่งสังขารขันธ์อายตนะ โมหะเจตสิกเจตนาเจตสิกเป็น ธรรมายตนะเพราะเจตสิกทั้งหมดเป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ ก็ได้ธรรมายตนะหนึ่ง และ ธาตุก็เป็น ธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มีห้า ไม่ได้ ขันธ์สี่ขันธ์อะไรบ้างอะ รูป เวทนา สัญญา วิญญาณอายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้ว1ไม่ได้ คือ โอ10มนา1ธาตุทั้งหมดมี18ได้แล้ว1ไม่ได้17โอ10 มี7สังขารปัจจยาวิญญาณัง องค์ธรรมได้แก่อะไรอะ องค์ธรรมได้แก่อะไรสังขารปัจจยาวิญญาณังองค์ธรรมได้แก่อะไรอะ องค์ธรรมได้แก่อะไร จิตแปดเก้า ตัวหลังนะ เวลาเจอภาษาบาลีอย่างเงี้ยต้องเอาตัวหลังอย่างเดียวนะ ตัวหลังอย่างเดียว อย่าไปเอาตัวหน้าเอาตัวหน้าไปคิดก็ผิดนะตัวหลังวิญญาณ วิญญาณองค์ธรรมได้แก่ จิต89แล้วเอาจิต89ไปนับสงเคราะห์ได้แล้วไม่ได้จิต89เป็นขันธ์อะไรนะ เป็นอย่างนั้นขันธ์ได้เลข1อายตนะเป็นอะไรนะ จิต89เป็นมนายตนะจิต89เป็นธาตุอะไรอ่ะ วิญญาณธาตุ7นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มี ขันธ์อะไรบ้างอะ รูป เวทนา สัญญาสังขารอายตนะ ได้แล้ว1ไม่ได้11โอเท่าไหร่อะโอ10ธรรม1ธาตุ ไม่ได้11โอ10ธรรม1วิญญาณปัจจยานามรูปังสังหิตังอสังหิตังนะ ถ้าลงนิคหิตอย่างเงี้ยสังหิตังอสังหิตัง ถ้าลงสระอา ถ้าลงสระอาอย่างเช่นอวิชชาหรืออวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นสังคหิตาอสังหิตา อุปาทานปัจจยากรรมภโว ลงสระโอเนี่ยเป็นสังคหิโตอสังคหิโต เวลาปุจฉาวิสัชนา วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามงนำได้แก่ เจสิกขาสองรูปคือรูป28นามรูปังนี่สังไคตังอสังไคตังนะ แล้วเอาเจสิกขาสองรูป28ได้กี่ขันธ์นะ ได้กี่ขันธ์ เจตสิก เจสิกกับรูปให้ รูป28เป็นขันธ์ รูป28เป็นรูปขันธ์เจสิกขันธ์เท่าไหร่ ขันธ์3รวมเป็น4ขันธ์ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวหน้าไม่เกี่ยวนะ เอาแค่นามรูป นับสงเคราะห์ได้อายตนะเท่าไหร่คะ ในรูปที่8ได้อายตนะเท่าไหร่คะ ในรูปที่8โอลาลิ กรูป12เป็นโอลาลิกายตนะ10สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะเจสิกขา2เป็น เจสิกขา2เป็นธรรมายตนะเพราะฉะนั้น11บวก1ก็เป็น ตรงนี้เหรอรูป28เหรอ ในรูป28ในรูป28โอลาลิกรูป12เป็นโอลาลิกายนะ10สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะ ก็ได้11ใช่ไหมรูป28ได้11อายตนะก็คือโอ10ธรรม1ส่วนเจสิกขา2ก็เป็นธรรมายตนะ เพราะฉะนั้น <laughs> รูปได้โอ10ธรรม1เจสิกก็เป็นธรรม1ก็จึงได้11เหมือนเดิม ไม่ใช่12 11โอ10ธรรม1ธาตุเหรอคะ ธาตุเหมือนกันนะ ถ้าอายตนะได้เท่าไหร่ธาตุตรงนี้ก็ได้เท่านั้นนะ เฉพาะตรงนี้ ในรูป โอลาลิกรูป12เป็น โอลาลิกธาตุ10สุขุมรูป16เจสิกขา2สุขุมรูป16เป็น ธรรมธาตุ ได้11โอ10ธรรม1นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มี5ได้แล้ว4ไม่ได้1คือ ญาณขันธ์อายตนะ ไม่ได้1มนายตนะธาตุ ธาตุ7เขาสลับกันอยู่ใช่ปะ เนี่ยค่ะตัวเนี้ยสลับกัน อันนี้อยู่ตรงนี้ สลับที่กันอยู่เนี่ย นามรูปปัจจยาสรายตนัง สังคหิตังอสังคหิตัง สรายตนะองค์นำได้แก่ จิต89ปสาทรูป5แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้ขันธ์เท่าไหร่คะ จิต89ปสาทรูป5ได้ขันธ์เท่าไหร่
สอง
ปสาทรูป5เป็นรูปขันธ์จิต89เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะ อายตนะ ได้เท่าไหร่
ได้หก
ปสาทรูป5ได้อายตนะเท่าไหร่นะ5แล้วตั้งแต่จากขายนะจนถึงกายายตนะ5แล้วจิต89เป็น มนายตนะรวมแล้วได้6จากขาจนถึงกายา5แล้ว มนา1จิต89เป็นมนายตนะธาตุเท่าไหร่ฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
5 6 7 12
ภาษารูป5ได้5อายต5ธาตุจากขุธาตุจะถึงกายธาตุจิต89เป็นวิญญาณธาตุ7
เป็น12
2 คูณ 6เป็น12จาก ขาจากขุ จนถึง กาย วิญญาณธาตุ7นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์3ที่เหลือขันธ์อะไรบ้างเวทนา สัญญา สังขาร อายตนะได้แล้ว6ไม่ได้6ข้างล่าง ตั้งแต่รูปา จนถึงโพธพายตนะ แล้วก็ ธรรมา ก็6
เราอาจารย์ว่าเราจะเรียกเขาว่ายังไงคะ ห้าล่างนี้นะคะชื่อถ้าเราจะให้
เรียกตามชื่อเลยค่ะ
ตามชื่อของเขา
นะรูปาสัทธายนะคันธายตนะและสายตนะโพธพายตนะ ธาตุได้แล้ว12ไม่ได้เท่าไหร่อะ6รูปธาตุจนถึงโพธพธาตุ แล้วก็ ธรรมธาตุ สลายตนะปัจจยาผัสโสสังหิโตอสังหิโต องค์ธรรมได้แก่อะไรฮะ องค์ธรรม องค์ธรรมได้แก่อะไรฮะ ผัสสะเจตสิก เวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาองค์ธรรมได้แก่
โลภะเจตสิก
โลภะเจตสิก ตัณหาปัจจยาอุปาทานังองค์ธรรมได้แก่
โลภะเจปฏิทิเต
โลภะกับทิฏฐิ เขียนแค่นี้พอไหม โลทิ โลทินะ ที่ไหนต้องรู้นะ ที่ไหนต้องรู้นะ โลภะเจตสิกก็ ที่ในโลภะมุตแปดโลภะอุปทานก็องค์ธรรมคือโลภะทิฏฐิที่ในโลภะบริจิตแปด แต่ที่ในเราไม่ได้เอามาคิดนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ แต่เนี้ยองค์ธรรมไม่เหมือนกัน แต่การนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้เหมือนกัน จะจับไว้ที่เดียวเลยนะที่เกียจทำทีละตัวละตัวมันเยอะ ภาษาเป็นขันธ์อะไรนะ ภาษาเจสิกเป็นขันธ์อะไร สังขารขันธ์โลภะเจสิกโลภะทิฏฐิเป็นสังขารขันธ์ ได้สังขารขันธ์หนึ่ง ภาษาเจสิกโลภะทิฏฐิเป็น ธรรมายตนะ ธาตุก็เป็น ธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้สี่คือ
รูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์
อายตนะล่ะ อายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้วหนึ่งไม่ได้11โอ10ธาตุ ถ้าจดไปเหลือบมองกระดานไปอาจจะไม่ทันอาจารย์แล้วคิดไม่ทัน ต้องช่วยกันคิดอะ นึกให้ออกถ้าจดไปไม่ทัน เดี๋ยวอาจารย์มีเวลาให้จด เพราะว่าถ้าเรียนมัดเอกมันไม่เรียนไม่เหมือนกับชั้นอื่น ชั้นอื่นเรายังโน้ตโน้ตโน้ตไปได้ มัดเอกต้องดูอย่างเดียวแล้วคิดตาม ธาตุได้หนึ่งไม่ได้เท่าไหร่อะ17ก็คือ
โอ
โอ10ยิน7ต่อไปผัสสะปัจจยาเวทนา อันนี้ก็สังคหิตาอสังคหิตา อาจารย์ยังไม่ได้บอกตอนนี้ใช่ไหม สลายตนะปัจจยาผัสโสสังหิโตอสังหิโต เวทนาปัจจยาตัณหาสังหิตาอสังหิตา ตัณหาปัจจยาอุปทานังเป็นไร สังคหิตังอสังคหิตังตามตัวเนี้ย ตามตัวเนี้ย ลงสระอาก็ตา สระโอก็โต ตังก็ตัง นางนางนาง
ให้ตัวสุดท้าย
ใช่ นี่ก็ ผัสสะปัจจยาเวทนาก็สังคหิตาอสังคหิตา องค์นำได้แก่อะไรฮะ เวนาเจตสิก เวนาเจตสิกเป็นขันธ์เลยนะนับสงเคราะห์ได้ เวทนาขันธ์หนึ่งอายตนะเป็น ธรรมายตนะธาตุเวทนาเจตสิกเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สี่คือ รูปขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้ว1 11โอ
10
นั่นหนึ่ง ธาตุ ได้แล้ว1 17โอ 10วิน7